ถ้าพี่จุนได้เห็นนี้ พี่จุนคงจะมีความสุขแน่เลยอะ ทำไมเสื้อผ้ามันของฉันเลยอะ
อ้าว มาแล้วเหรอ
พี่จุน นี่มันหมายความว่าไงอะแล้ว ผู้หญิงคนนี้คือ
เอาตรงๆเลยนะ ฉันเบื่อเธอแล้วอ่ะ อีกอย่างหนึ่งอายุฉันก็ยังน้อย มีโอกาสเจอผู้หญิงตั้งเยอะแยะ ส่วนเธอออกไปจากบ้านฉันได้แล้ว ไป
พี่ทำแบบนี้ได้ไงอะ เราคบกันมาตั้งเป็นปีอะ แล้วตอนนี้ฉันก็กำลังจะ
พอได้แล้ว ฉันไม่อยากฟังอะไรที่เธอพูดทั้งนั้นอ่ะ อ๋อ แล้วอีกอย่างนึงนะ ฉันมีอะไรให้เธอด้วย รอแป๊บหนึ่ง
สมน้ำหน้า ผู้ชายเขาไม่เลือก
นี่ หมาสุดรักของเธอ เห่าทั้งวันน่ารำคาญ
พี่จุน พี่รู้ตัวไหมพี่แม่งโคตรเลวเลยอะ งั้นต่อไปอะ ฉันก็จะขอให้พี่ไม่มีความสุขตลอดชีวิต
นี่หลอน ไอคนเก็บขยะคนนั้นมาเอาเสื้อผ้าไปแล้วอะ ถ้าไม่รีบตามไป ระวังไม่มีเสื้อผ้าใส่นะจ๊ะ
คุณ
สมน้ำหน้า ไปกันดีกว่าค่ะ
ได้ยินไหมเนี่ย
อะไรอ่ะ เอาจอหมาทิ้งเหรอ
เฮ้ย บ้าหรือไงเนี่ย เป็นบ้าเหรอ
เอา อะไรของคุณเนี่ยทำไมต้องด่าผมด้วยอ่ะ
ก็คุณเอาเสื้อผ้าฉันไปอ่ะเนี่ย
เสื้อผ้าคุณ แล้วผมจะรู้ได้ไงอ่ะก็คุณเอามาวางที่ตรงถังขยะ
ฉันไม่ได้วางซะหน่อย ครูมันฉันเอามาวางต่างหากอ่ะ เขาไล่ฉันออกจากบ้านเพราะตอนนี้ฉันไม่มีที่ไปอ่ะ
ไม่มีที่อยู่เหรอ งั้นไปอยู่บ้านผมก็ได้นะ ตอนนี้อากาศก็เหมือนฝนจะตกแล้วอะ
อยู่ได้จริงเหรอ
จริงสิ ไป
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
มันเดินตามมาดิไปไงอะ
นี่บ้านของคุณเหรอ
ใช่นี่บ้านของผมเองอ่ะเฮ้ยคุณเชิญนั่งก่อนดิ นั่งนั่งนั่งเร็วเร็วเร็วนั่งเลย นั่งตามสบายนะคุณไม่ต้องเกรงใจ
คุณ ที่บ้านของคุณพอจะมีน้ำส้มคั้นหรือน้ำมะนาวสดบ้างไหมอ่ะ คือ ฉันคอแห้งอ่ะ
คุณจะกินน้ำมะนาวทำไม นี่คุณ บ้านผมอ่ะมีเครื่องดื่ม rare item นะคุณรอแป๊บนึงเดี๋ยวผมเอามาให้ นี่ เครื่องดื่ม Rare Item ในบ้านผม เป็นน้ำทำมาจากใบสีเขียวธรรมชาติ ลองดูสิ
นี่ คุณไปเอามาจากไหนหรอ
อ๋อผมเก็บมาจากถังขยะ ไอ้คุณแต่คุณไม่ต้องกังวลเลยนะคือผมกรองเรียบร้อยหมดแล้วผมกรองหลายรอบเลยนะน้ำเนี้ยสะอาด 100% แน่นอน ดื่มได้
ฉันว่า <laughs> ฉันไม่กินดีกว่า
เอาทำไมอ่ะนี่ผมอุตส่าห์แช่ตู้เย็นไว้อย่างดีเลยนะคุณเพื่อไม่ให้คุณกินเลยนะเนี่ย
พอดีว่า ตอนนี้ ฉันกำลังตั้งครรภ์อยู่นะฉันเลยไม่อยากกินอะไรมั่วซั่ว
ฮะ คุณท้องเหรอ นี่อย่าบอกนะว่าคุณท้องกับไอ้ผู้ชายบ้ากามเมื่อกี้อะ
ใช่อ่ะ ฉันเสียใจมากเลยนะที่เขาโยนเสื้อผ้าฉันออกมาแบบนั้นน่ะ แล้วยิ่งไปกว่านั้นคือ เขาพาผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้อ่ะเข้ามาในบ้านอีก ตอนนี้ฉันก็ ไม่รู้ว่าฉันต้องทำไงต่ออ่ะ
คุณใจเย็นก่อนนะไม่ต้องซีเรียสหรอก ผมเองอะนะก็เคยโดนผู้หญิงทิ้งมาเหมือนกัน แต่ ชีวิตเราก็ต้องเดินต่อไปไม่ใช่หรอ เอางี้ คุณรอผมแป๊บนึงนะผมไปทำกับข้าวมาให้คุณกินรอแป๊บนึง เดี๋ยวผมมานะ
ค่ะพี่หวาน
ยายอุ้มฉันดีใจมากเลยนะที่แกท้องแล้วอะ
อ๋อ ค่ะ
ฉันนี่ตื่นเต้นมากเลยนะที่กำลังจะได้อุ้มหลานอะเอ๊ะว่าแต่ ทำไมแกถึงไม่พาแฟนของแกมาแนะนำฉันเลยล่ะเขาหน้าตาเป็นไงอะหล่อไหม
เออ เออช่วงนี้หนูงานยุ่งนะคะ
ถ้าอย่างนั้นไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันไปหาแกก็ได้
ไม่ต้องนะคะไม่เป็นไรคือ เดี๋ยวหนูไปเองค่ะพี่หวาน
ได้ ว่าแต่เขาชอบอะไรล่ะเดี๋ยวฉันจะได้เตรียมไว้ให้ ยายอุ้มนี่ยังไงเนี่ย วางสายไปซะละ
เออ คุณ คือ ฉันมีเรื่องให้คุณช่วยหน่อยนะ
คือเรื่องอะไรหรอ
คือ ฉันอยากจะให้คุณปลอมเป็นคู่หมั้นฉันอะ
ฮะ คุณจะบ้าเหรอที่ผมจะไปปลอมเป็นคู่หมั้นของคุณทำไมอะ
ฉันไม่อยากให้พี่สาวฉันรู้ว่า ฉันท้องแล้วก็ โดนคู่หมั้นเทอะนะคุณช่วยฉันหน่อยนะนะ นะ นะ
เออก็ได้ก็ได้ก็ได้งั้นแต่ ผมมีข้อแม้อย่างหนึ่งนะ
ฉันรวย คุณต้องการเงินเท่าไหร่ฉันให้คุณได้หมดเลย
ไม่ใช่ คือผมอยากจะให้คุณมาสอนผมอ่านหนังสือเขียนหนังสืออ่ะคือพอดีว่าบ้านผมจนผมมีโอกาสได้เรียนเหมือนคนอื่นเขาเลยอ่ะ แต่คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะผมเรียนรู้ไวผมหัวไวมาก
เรื่องนั้นน่ะง่ายมาก งั้นแปลว่าดิวนะ
เดี๋ยว
แต่ ต้องไปเปลี่ยนชุดที่ฉันเตรียมไว้ก่อนนะคือ ชุดนี้มัน ไม่ได้
โอเค
ชุดนี้แหละเรามาก ฉันเพิ่งรู้ว่าเขาเป็นคนที่ฉลาดมากคนหนึ่งเลยล่ะ เขาเป็นคนสนุก ล่าเริง และก็อบอุ่นในบางเวลา เราสองคนเริ่มสนิทกันมากขึ้น จนฉันเริ่มรู้สึกแปลกๆหรือว่า ฉันจะชอบเขาหรือเปล่านะ พี่หวาน
ยายอุ้ม เอ๊ะ ว่าแต่ผู้ชายคนนี้คือ
อ๋อเขาชื่อตามค่ะเขาเป็นแฟนของหนูเอง
เออสวัสดีครับ
สวัสดีจ้าแหม หน้าตานี่หล่อเหลาเอาการเชียวนะ ว่าแต่เธอเนี่ยทำงานอะไรหรอ
อ๋อผมทำงานแบบโยโย่ อ๋อ อ๋อ อ๋ออ๋อคือผมทำงานธุรกิจส่วนตัวครับ
อ๋อ ทำธุรกิจส่วนตัว แล้วทำเกี่ยวกับอะไรล่ะ
เออคือเป็น
เออพี่หวาน พี่รู้ไหมว่าตามอ่ะเขารักหนูมากเลยนะและหนูก็มั่นใจมากเลยว่าเขาต้องเป็นพ่อเด็กในท้องหนูดีที่สุดเลย
ใช่ครับ คือตอนผมเจออุ้มครั้งแรกอ่ะผมก็ไม่ค่อยชอบเขาเท่าไหร่หรอกแต่พอผมได้มองเข้าไปในดวงตาของเขาแล้วก็ มันทำให้ผมอยากอยู่กับเขาตลอดชีวิตเลยครับ
<laughs> ปากหวาน พูดซะฉันเขินตามเลยนะเนี่ย
อุ้ม
พี่มาที่นี่ทำไมอ่ะ
ผมตามหาคุณตั้งนานอะผลตรวจนี่ของคุณใช่ไหม
มันจะของฉันหรือของใครอ่ะ มันก็ไม่ใช่ธุระอะไรของพี่
แต่วันนี้ลูกของเรานะ
เดี๋ยวนะ นี่มันอะไรกันอะแล้วผู้ชายคนนี้คือใคร
นี่ ไอคนเก็บขยะวันนั้นไม่ใช่เหรอ นี่คุณทิ้งผมมาเอาขยะนี้เนี่ยนะ
นี่คุณพูดจาอะไรของคุณเนี่ยฮะ คุณคิดว่าคุณมีตังค์แต่พูดอะไรก็ได้กันเหรอฮะ
หยุด ห้ามใครทะเลาะกันในบ้านของฉัน อุ้ม แกอธิบายมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ว่าเรื่องบ้าบอทั้งหมดนี้มันคือเรื่องอะไรอะ
จริงๆแล้ว พี่จุนคือแฟนของหนูค่ะ แล้ว เขาก็คือพ่อของเด็กในท้องหนูด้วย แต่เขาทิ้งหนูไป แล้วหนูก็เห็นตามเขาเป็นแค่คนกวาดขยะ หนูก็เลย ให้เขามาโกหก เพื่อที่จะหลอกพี่
ทีนี้เข้าใจกันแล้วสินะ ไล่มันออกไปได้แล้ว
พี่นั่นแหละต้องเป็นคนออกไป เรื่องทั้งหมดมันเป็นเพราะพี่อะ และที่ฉันทำแบบนี้ก็ ฉันไม่อยากให้พี่ฉันผิดหวังอะ
อุ้ม ผมขอโอกาสสักทีได้ไหม ผมจะไม่ทำให้คุณเสียใจอีกนะ ผมขอร้องล่ะ
ไม่ พี่อยากใช้ชีวิตวัยรุ่นมากนักไม่ใช่หรอ พี่ก็ใช้ให้เต็มที่ไปเลยดิ พี่จะกลับมาทำไมอะ ออกไปจากบ้านพี่สาวฉันได้แล้ว ไปดิ ส่วนนายอะ เรื่องนี้มันจบแล้ว กลับบ้านไปเถอะ
คุณคือ
ไป ก็บอกให้กลับไปไง พี่หวาน หนูขอโทษนะ
ไม่เป็นไรเลย เรื่องใหญ่ขนาดนี้ทำไมแกถึงไม่บอกฉันตั้งแต่แรก
หนูขอโทษค่ะ หนูกลัวว่าพี่จะรับไม่ได้ที่รู้ว่า หนูเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว
นี่แกกำลังคิดอะไรของแกอยู่เนี่ยอุ้ม แกคือคนที่ฉันรักมากเลยนะ ว่าแต่ ต่อจากนี้ไปแกจะเอายังไงเรื่องลูกของแก ฉันว่าผู้ชายคนเมื่อกี้เขาก็ดูเป็นคนดีนะ ดูจริงใจกับแกดีออก แกลองเอากลับไปคิดดีๆนะ
คุณ ผมเอาหมามาคืนให้คุณอะ ถ้าไม่มีอะไรแล้วอ่ะ ผมขอตัวกลับก่อนนะ เออ คุณ คือผมขอถามหน่อยได้ไหม คุณช่วยสอนผมเขียนหนังสืออ่านหนังสือต่อได้ไหมอ่ะ แต่ถ้าคุณไม่สะดวกไม่เป็นไรนะ
ได้สิ เดี๋ยวฉันจะสอนหนังสือแล้วก็สอนคุณอ่าน จนคุณเก่งเลย โยโย่
โยโย่ <laughs>